샛별.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ TOFFYLOVELOVE Makeup ค่ะ วันนี้ฟี่จะมาสอนเรื่องการทาครีมบลัชกันนะคะ ฟี่สังเกตว่าหลายๆคนมีปัญหามากๆเลยค่ะ พี่คะทาครีมบลัชแล้วดูแบบตูดลิงมีแต่คนทักว่าไปทำอะไรมาเช็ดออกหน่อยไหม ลงสีเยอะไปไหมนะคะ วันนี้ฟี่จะมาแชร์เทคนิคว่าทาครีมบลัชยังไงนะคะ ให้ดูแบบสุขภาพดี ดูไม่โป๊ะนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกที่ทุกคนต้องรู้ก่อนนะคะ ห้ามทาครีมบลัชพร้อมกันทั้งสองด้านนะคะ คือยังไงพอเราทาข้างนี้ไปเสร็จแล้วใช่ไหมข้างนี้มันก็แห้งไปแล้วอะเราจะ blend ยังไงมันก็กลายเป็นปื้นนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามทาพร้อมกัน อย่างที่สองนะคะ ห้ามทาครีมบลัชแบบป้ายค่ะ ถูๆแบบนี้ไม่เอานะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยรองพื้นคอนซีลเลอร์ที่เราลงไว้เนี่ยมันก็จะเคลื่อนตัวแล้วก็มารวมกันเป็นก้อนนะคะ ดูไม่สวยมากๆเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาเราจะลงครีมบลัชเนาะให้เราใช้เป็นการกดค่ะ กดหรือจะใช้นิ้วเดียวแบบนี้ก็ได้ค่ะ แบบนี้เนาะ ต้องเร็วนิดนึงนะคะ เพราะครีมบลัชบางอันเนี่ยเขาก็แห้งเนาะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาแห้งตัวเร็วเนี่ยมันก็จะเป็นปั๊มเป็นรอยนิ้วมือของเรานะคะ ก็ไม่สวยอีกต้องมานั่งแก้งานกันอีกนะคะ อย่างที่ฟี่ได้เคยบอกไปก่อนคลิปหน้านี้นะคะ รีวิวบลัชออนของฟี่เนี่ยก็คือเราจะไม่ลงแก้มเกินกว่าปีกจมูกนะคะ เพราะถ้าเราลงแก้มเกินกว่าปีกจมูกเนี่ยมันจะดูให้ทำให้แก้มของเราห้อยแก้มของเราใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ยึดปีกจมูกของเราไว้นะคะ อาจจะเกินมาได้นิดนึงหรือขึ้นมาได้อีกนิดนึงนะคะ แต่เราจะไม่ลงไปแบบนี้นะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยแก้มเราจะดูใหญ่แก้มเราจะดูห้อยมากๆเลยนะ ข้อควรระวังอีกอันนึงก็คือไม่ลงแก้มให้มาถึงช่วงจมูกตรงนี้นะคะ เพราะไม่อย่างนั้นมันจะดูเหมือนว่าเราเป็นผื่นแพ้นะคะ ถ้าอยากจะแต่งหน้าแบบหน้าหนาวก็คือ cover จมูกไปได้เลยค่ะ แต่จะมาแบบกึ่งๆกลางๆแบบนี้ฟี่ไม่แนะนำนะคะ ก่อนใช้ครีมบลัชทุกครั้งนะคะ จะต้อง warm ผลิตภัณฑ์ก่อน ไม่เช่นนั้นนะคะ มันจะฝืดแล้วเราก็จะ blend ได้ยาก ครีมบลัชที่มาอยู่ในรูปตลับนะคะ ฟี่ไม่แนะนำให้อยู่ดีก็ป้ายมาแบบนี้แล้วก็มาลงที่หน้านะคะ เพราะว่ามันจะแห้งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวฟี่ลองป้ายที่มือให้ดูนะ เนี่ยค่ะมันจะแห้งแล้วมันก็ไม่มีสีเลยนะคะ วิธีการใช้ที่ถูกต้องนะคะ เราจะต้อง warm ก่อนแบบนี้นะคะ เอาความร้อนจากนิ้วมือของเราค่ะ ละลายตัวครีมบลัชเห็นไหมคะ โอ้ ทีนี้ละค่ะ เราจะ pick up สีได้ชัดเจนมากอะลองดูนะคะ เปรียบเทียบกัน เห็นไหมคะ สีมันก็จะเยอะแล้วก็นุ่มแล้วก็ blend ได้ง่ายกว่านะคะ ส่วนถ้าเกิดมาในรูปแบบหลอดนะคะ แล้วก็บีบออกมาพักไว้ที่หลังมือแล้วเราก็ warm เหมือนตอนที่ฟี่ลงรองพื้นนะคะ ครีมบลัชวันนี้ที่ฟี่จะใช้นะคะ เป็นของ PEP BALM ค่ะ จริงๆตัวนี้สามารถเอามาทาเป็นลิปสติกได้ด้วยนะ ก็คือแบบสารพัดประโยชน์มากๆเลยค่ะ สีที่ออกมาก็จะเป็นสีแดงอมชมพูระเรื่อระเรื่อนะคะ สีมันสามารถบิวได้นะคะตัวนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามาเป็นหลอดใช่ไหมคะ ฟี่ก็จะบีบออกมา เอาปริมาณที่เราคิดว่าจะใช้เพียงพอนะคะ เนี่ยแค่นี้ก็พอละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พี่ก็จะวอร์ม ข้อควรระวังก็คือว่าสมมติฟี่จะใช้แค่นิ้วกลางนิ้วเดียวใช่ไหมคะ ด้วยความที่ฟี่เคยลองใช้ตัวนี้มาแล้วฟี่รู้ว่า pigment มันแน่นมาก ดังนั้นเนี่ยฟี่จะไม่กดเข้าไปเต็มนิ้วนะคะ ฟี่จะใช้เหมือนแค่แตะเบาๆอะค่ะ บนผิวของเรา และให้ใช้นิ้วสะอาดค่ะ อาจจะเป็นนิ้วชี้นะคะในการ blend ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยใช้นิ้วเดิมที่เราลงสีไปใช่ไหมคะ แล้วใช้นิ้วเนี่ยในการ blend อะมันเป็นยังไงคะ มันจะยิ่งเป็นการเติมสีให้ชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วคนที่เอาไม่อยู่ก็เป็นใครคะ ก็เป็นตัวทุกคนเองที่ลงไปนะคะ บางคนก็ตกใจเลยค่ะ อุ้ยสีทำไมมันเยอะจัง บางคนไม่รู้วิธีแก้นะคะ ก็ ล้างหน้าใหม่นะคะ เสียเวลามากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟี่แนะนำให้ค่อยๆเริ่มทีละนิดทีละนิดนะคะ ไม่พอค่อยเติมเพิ่มเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ ว่าฟี่ลงแก้มยังไงนะ แต้มไปเสร็จปุ๊บฟี่จะใช้นิ้วสะอาดค่ะ แล้วรีบกดค่ะ ให้กระจายนะคะ ไปทั่วหน้าแก้ม ไม่เข้ามาเกินถึงจมูกนะคะ แล้วไม่ลงต่ำกว่าปีกจมูกเช่นกันค่ะ อืม สีเริ่มมาแล้วเห็นไหมคะ ฟี่รู้สึกว่าเฮ้ยยังเติมได้อีกนิดนึงนะคะ ฟี่ก็จะแตะไปค่ะ แล้วก็เบลน เป็นยังไงคะ แบบนี้ควบคุมสีได้ง่ายกว่าไหมคะ การกดแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าบางคนลืมลงครีมบลัชหรือว่าชอบสีเนี้ย แล้วอยากจะเติมระหว่างวันนะคะ แต่ว่ากลัวเป็นปื้นใช่ไหมคะ เพราะว่าเราอาจจะเซตแป้งไปแล้วเนี่ย ที่แนะนำเลยว่าถ้าลงด้วยวิธีการกดนะคะ จะไม่เกิดเป็นคราบแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าลงแป้งไปแล้ว แล้วอยากเติมครีมบลัชต่อ แต่ถ้าเกิดทุกคนใช้วิธีการถูแบบนี้ค่ะ บอกเลยว่ายังไงก็เป็นคราบนะคะ มาเดี๋ยวเรามาลงลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าอยากได้สีที่ชัดขึ้นก็เติมเพิ่มนะคะ อืม โอเคเลย ได้เลยนะคะ ไม่ ฟี่ไม่อยากให้สีมันชัดมากนะคะ เพราะว่าสีปากก็เด่นพออยู่แล้ว ไม่งั้นมันจะดูแบบเยอะไปหมดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวฟี่จะมา sample ให้ทุกคนดูนะคะ ว่าถ้าเกิดเราใช้นิ้วเดิมที่เราลงสีเอาไว้เนี่ยในการ blend นะคะ สีมันจะเยอะขนาดไหนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวฟี่ขอเพิ่มสีนิดนึงนะคะ เดี๋ยวลองดูข้างนี้นะคะ ให้ทุกคนลองสังเกตดูค่ะว่ามันตุ้งแช่มากๆเลยนะคะ มันเอาไม่ลงค่ะ เพราะว่าสีเนี่ยมันยังติดอยู่เลยเห็นไหมคะ อย่างแรกนะคะ วิธีการแก้ใช้นิ้วสะอาดของเราเนี่ยค่ะ เบลนขอบให้หยุดก่อน การที่เราใช้นิ้วสะอาดเนี่ยมันจะเหมือนเป็นการแบบเฮ้ยหยุดนะห้ามไปต่อ อ่าพอสีเราได้ประมาณนี้นะคะ ฟี่เคยบอกนักเรียนว่าเราเราแต่งแบบนี้ไปรับอั่งเปาดีไหมนักเรียนบอกว่าอาม่าก็น่าจะตกใจนะคะ วิธีการแก้ไขต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าวันนั้นเราใช้พับ cushion แปรงแต่งหน้าฟองน้ำไข่อะไรพวกนี้ค่ะ ให้หยิบมาและเอามากดทับสีที่เราลงพลาดไปนะคะ แต่ฟี่ไม่แนะนำให้ใช้กับนิ้วมือนะ เพราะรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยละมุนเท่าไหร่อะค่ะ ถ้าวันนั้นไม่ได้ใช้ก็หยิบเอาอุปกรณ์พวกนั้นขึ้นมาค่ะ แล้วก็บีบรองพื้นใส่เข้าไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวยังไงฟี่มาลองแก้ให้ดูนะคะ วันนี้ฟี่ใช้พับ cushion ในการลงรองพื้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพับ cushion ของฟี่เนี่ยจะยังมีรองพื้นอยู่นิดนึงนะคะ ไม่มีวิธีอะไรยากเลยค่ะ ก็แค่กดทับลงไปเบาๆค่ะ พวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยที่เราลงรองพื้นไปอะค่ะ ถ้าเราไม่ได้ล้างมันใช่ไหมรองพงรองพื้นอะไรพวกนี้มันก็จะกลายเป็นเหมือนแป้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไว้ใช้แก้งานได้ดีมากๆเลยค่ะ แต่ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าการทำแบบนี้มันก็อาจจะไปรบกวนคอนซีลเลอร์ที่เราปกปิดไว้ หรือว่ามันก็จะเป็นการเพิ่มชั้นให้หน้าของเราดูหนาเตอะขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆลงทีละนิดดีกว่าลงไปทีละเยอะๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ แก้งานได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่ะสมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แปรงลงรองพื้นแล้วเราจะแก้งานยังไง เดี๋ยวฟี่ทำให้ดูนะคะ ฟี่มีแปรง buffer ของโซยว่าอยู่นะคะ ก็แค่กดทับลงไปแบบนี้ค่ะ เบาๆนะคะ สังเกตว่าฟี่ไม่ปาดไม่ถูนะ ไม่งั้นมันจะไปรบกวนรองพื้นและคอนซีลเลอร์ที่เราลงเอาไว้นะคะ มันจะทำให้งานของเราเละไปหมดเลยค่ะ ต่อไปจุดที่สำคัญค่ะ สังเกตไหมคะว่าแบบเฮ้ยมันก็สวยนะ แต่รู้ดูรู้ว่าเราแบบลงแก้มมาใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นเทคนิคของอาจารย์ JungSaemMool นะคะ ที่จะทำให้หน้าของเราดูแบบว่ามีความสมดุลกันก็คือให้เติมครีมบลัชค่ะ ลงไปนิดนึงตรงช่วงบริเวณโหนกคิ้วนะคะ อ่ะไม่รู้ว่าเริ่มเห็นกันหรือยังนะคะ แล้วก็ตรงนี้นิดนึง กดๆลงไปค่ะ อ่า ข้างหน่อยนึง แล้วก็จมูกนิดนึงนะคะ แต่ว่าจมูกของฟี่เนี่ยค่อนข้างจะมีรอยสิวนิดนึงนะคะ ฟี่ก็เลยจะไม่ได้ลงเยอะเนาะ การลงแบบนี้นะคะ ไม่ได้ต้องการให้ลงแล้วแบบทุกคนเห็นว่าเฮ้ยเธอลงสีตรงนี้หรอ เปล่าค่ะ แต่แค่ว่าให้มันดูมีความเป็นระเรื่อระเรื่อนะคะ สังเกตไหมคะว่ามันดูแบบ ไม่ได้โดดอะตอนแรกสีแก้มมันจะโดดออกมาเยอะเลยนะคะ ตอนนี้มันดูแบบเข้ากันไปหมดเลยนะคะ ถ้าเกิดใครลงวิธีนี้แล้วมีคนทักว่าเฮ้ยทำไมลงสีแก้มตรงนี้ อันนั้นคือผิดนะ มันจะต้องแบบนัวเหมือนแบบเป็นองศาของผิวที่ต่างออกมาแค่หนึ่งองศาค่ะ แค่นี้เองนะอ่ะเดี๋ยวฟี่ลองเติมให้ดูนิดนึงละกันตรงนี้นะคะ เผื่อในกล้องมันจะแบบไม่ค่อยเห็นสีเนาะ แล้วก็ใช้วิธีการกดกดกดค่ะ บอกเลยว่าวิธีนี้สามารถเอามาแรปใช้กับตัว บลัชออน ที่เป็นฝุ่นก็ได้นะคะ นัวให้มันมีความละมุน เหมือนอาจารย์จองซงบอกว่าผิวของคนเราอะค่ะ ถ้าเกิดสมมติใครเป็นคนผิวแดงเนี่ย น่าจะรู้ว่ามันไม่ได้แดงแค่ตรงแก้มอะมันจะแดงไปตรงอื่นด้วยแต่ตรงอื่นอะมันก็อาจจะไม่ได้แบบสีชัดเท่ากับตรงแก้มเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาแต่งหน้าเลียนแบบตามธรรมชาติเลยค่ะ มันก็เลยทำให้ผิวของเราดูไม่โดดนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ลองดู เห็นไหมมันดูกลืนกัน มันดูเข้ากัน ตอนแรกสีตรงนี้มันจะดูแบบปังขึ้นมาเลยค่ะ แต่ตอนนี้มันดูแบบละมุนนีมากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนจะนำไปแต่งตามกันได้ไม่ยากนะคะ รณรงค์ค่ะ ไม่ปัดแก้มแบบตุ้งแช่อีกแล้วนะ ให้ดูเป็นธรรมชาติ ดูระเรื่อระเรื่อนะคะ ดูเหมือนแบบเรากินมะเขือเทศมากระบงหนึ่งนะคะ ถ้ายังไงทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ฟี่ด้วยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย